อุตสาหกรรมทางด้านออนไลน์นะครับ เริ่มโตขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เห็นภาพนะครับว่าปี 2021 นี่นะครับ อุตสาหกรรมโมเดลไหนของออนไลน์จะฮอตสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับพี่น้องที่เข้ามาอยู่ในช่องนี้นะครับ ถือว่าได้รับข้อมูลนะครับที่เราต้องการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยี ขั้นสูงนะครับ ให้พี่น้องได้จับเม็ดเงินปริมาณที่สูงนะครับ และแน่นอนนะองค์ความรู้ที่ อีกระดับหนึ่งนะครับ จะทำให้พี่น้องสามารถที่จะไปจับเม็ดเงินจำนวนมากได้นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปที่ หลายๆคนรู้นะครับ แล้วก็เข้าไปทำเงินนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ตรงนั้นสามารถที่จะทำเงินได้แต่เป็นระยะ short term ระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในปีต่อไปที่จะถึงนี้นะครับ ปี 2021 เป็นปีที่ค่อนข้างท้าทายมากๆนะครับพี่น้องจำเป็นต้องมีความรู้ทางด้าน ออนไลน์ และมีความรู้ทางด้านธุรกิจออนไลน์ ในการที่จะเข้าไปทำธุรกิจเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินเข้า บัญชีของพี่น้องเองนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ จำเป็นนะครับที่พี่น้องต้องทำความเข้าใจว่าโมเดลธุรกิจอะไรบ้างที่จะรุ่งนะครับในปี 2021 นี้นะครับ โมเดลธุรกิจออนไลน์เองนะครับมีอยู่หลาย business model มากนะครับ หลายๆคน คุ้นเคยอยู่กับการทำ ecommerce นะครับ การสร้าง shop ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาของมาขายในตัวระบบ shop ที่เป็น ร้านสินค้าของพี่น้องนะครับ หลายๆคนก็ไปฝากร้านอยู่ในตัวแพลตฟอร์มใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือ ทางด้าน Amazon นะครับ หรือบางคนนะครับก็ ไปสร้างตัวเว็บไซต์ของ สินค้าของเขาเองนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็สามารถที่จะสร้างเป็นระบบ ecommerce ได้นะครับ แต่การที่เราเข้าไปในโมเดลธุรกิจที่ มีการแข่งขันกันรุนแรงเรื่องราคานะครับ คือสินค้าที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็น physical product ในขั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ หาก มีเพดานของราคานะครับ แล้วพี่น้องเข้าไปในสงครามราคา ตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ จะทำให้พี่น้องเนี่ยมี margin นะครับน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะหาผลลัพธ์ก็คือราคาที่ถูกที่สุดนะครับ และนี่ก็คือเป็น วิธีการ และกลยุทธ์นะครับในเรื่องราคานะครับที่จะเกิดการห้ำหั่นกันอย่าง มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะสินค้ามันโถมเข้ามาเยอะมากจากทั้งทางจีนและประเทศต่างๆที่เข้ามานะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะครับนำสินค้าจากประเทศจีนมา แล้วก็นำมาขายอีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มากกำไรขึ้นนะครับ ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่พี่น้องจำเป็นจะต้องทำราคาได้ดีนะครับ และเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพ่อค้าจีนหรือทางจีนเข้ามาเล่นในตลาดนั้นเอง นั่นก็หมายความว่าศักยภาพในการที่จะลง เรื่องราคาของพี่น้องเพื่อจะไปสู้กับ สินค้าที่original มาจากจีนเองนะครับ ค่อนข้างที่จะทำได้ยาก และนี่ก็คือแนวโน้มอนาคตที่จะทำให้พี่น้องเจอปัญหานี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นโมเดลของ dropship นะครับ dropship หลาย ๆ คนนะครับ ก็พยายามที่จะทำแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจนะครับ dropship คือการนำสินค้าจากอีก ที่หนึ่งนะครับไปขายอีกที่หนึ่งโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าพี่น้องจำเป็นจะต้อง สื่อสารโดยตรงกับลูกค้าเองนะครับ เหมือนกับพี่น้องเป็นทำหน้าที่เป็นร้านค้าผู้ขายนะครับ ในขณะเดียวกันพี่น้องจะต้องติดต่อไปที่โรงงานไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเองนะครับ แล้วนำไปขายในประเทศต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา พี่น้องก็สร้างตัว shop อาจจะเป็น Shopify นะครับ แล้วก็ทำให้ ราคาเนี่ยมัน mark up สูงขึ้นนะครับทำเป็น cat ต่างๆ มี store อยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้านะครับยุคแรกๆอ่ะเขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ซื้อใน shop ของพี่น้องได้ แต่ตอนนี้มันสามารถที่จะ search เข้าไปหาจากต้นทางได้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เหมือนกัน ยังคงเป็น physical product อยู่นะครับ ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการขายในเรื่อง dropship มันก็จะมีศักยภาพน้อยลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเรื่องราคาเป็นปัจจัยหลักอยู่ เพราะมันเป็น ตัว physical product อยู่นะครับ ในขณะเดียวกันพี่น้องจำเป็นจะต้องตอบเมลของลูกค้าเยอะมาก เมื่อพี่น้องตอบเมลของลูกค้าเยอะนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือพี่น้องต้องขยายทีมงาน เมื่อพี่น้องขยายทีมงานมันเป็นต้นทุนครับ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่โมเดลนี้นะครับ มันถ้า growth ขึ้นนะครับ พี่น้องจำเป็นจะต้องมีต้นทุนของ พนักงานหรือการที่จะ เข้าไป บริหารจัดการเรื่องเวลานะครับสำคัญมากๆ และนี่ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องบริหารจัดการให้ได้ทั้งเวลาทั้งคนนะครับ ในการที่จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่อง ship ของไปหากเรา commitment แล้วของไปไม่ถึงแน่นอนครับเขาก็ต้อง ต่อว่าโดยตรงมาที่พี่น้องแน่นอนนะครับ และก็เรื่องสินค้าที่ defect นะครับ ตรงนี้จะต้องบริหารจัดการให้ได้ เพราะมันมีโอกาสสูงมากค่ะ เกิดมีปัญหาหรือชำรุดขึ้นมานะครับพี่น้องต้องประสานงานกับโรงงาน และไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ระหว่างประเทศ ถ้าจะต้อง ดีลหรือเคลมอะไรกันบางอย่างนะครับ และโมเดลที่ คล่องตัวสูงมากนะครับ ที่เป็นเทรนด์ของปี 2021 นี่ก็คือโมเดลของ affiliate โมเดล affiliate คือสินค้ามันมีอยู่ทั่วโลกมีอยู่ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี vendor ที่ขายสินค้าตัวนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่พี่น้องไปจับมือเป็นพันธมิตรกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับ แล้วก็พี่น้องสามารถที่ได้คอมมิชชั่นเลย ในขณะที่ vendor ส่งของเองสต็อกเอง แล้วก็ส่งของให้พี่น้องนะครับ นี่ก็คือตัว รายละเอียดของ affiliate นะครับ แต่วิธีการของมันนะครับ คนที่ เข้าไปแบบมือสมัครเล่นนะครับ เขาก็จะเข้าใจว่า อ๋อ affiliate ใช่ไหม ก็ไปเอาลิงก์มานะครับ ไปเอาลิงก์ที่ หากมีใครกดผ่านลิงก์ตัวนี้จะได้รับคอมมิชชั่นนะครับ แล้วนำลิงก์ตัวนี้ไปโปรโมทใน Facebook หรือไปใน ที่ต่างๆ ระบบโซเชียลนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่ผิดพลาดนะครับ ซึ่งหากทำเช่นนั้นนะครับ ผลลัพธ์มันจะเกิดน้อยมากๆ หรือเกือบไม่เกิดเลยนะครับ วิธีที่การที่ถูกต้องคือพี่น้องจำเป็นจะต้องสร้างตัวระบบ system ของพี่น้องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วพี่น้องต้องสร้าง ตัวแบรนด์ของพี่น้องขึ้นมา คำว่าแบรนด์ไม่ใช่โลโก้นะครับ แต่แบรนด์ก็คือความรักความชอบของพี่น้องตรงจุดนั้นๆ สร้างมันขึ้นมาให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหากพี่น้องชอบเรื่องการปรุงอาหาร หรือทำสูตรของอาหาร สูตรลับของอาหาร พี่น้องก็สามารถที่จะสร้างตัว smart base ของพี่น้องนะครับ เป็น hub base ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีผู้ติดตามพี่น้องเยอะมากขึ้น ระบบ Database นะครับ ฐาน Database ลูกค้านะครับ พี่น้องเป็นคนควบคุม เมื่อพี่น้องเป็นคนควบคุมตัวระบบ ฐาน Database ของลูกค้า ภาวะต่อรองพี่น้องจะสูงมาก หลังจากนั้นพี่น้องก็เชื่อมต่อไปยังสินค้า affiliate ทั่วโลก กระบวนการที่เชื่อมต่อไปสินค้า affiliate ทั่วโลก พี่น้องไม่จำเป็นต้องส่งเอง ไม่จำเป็นจะต้องชิปปิ้งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องสามารถที่ recommend แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่พี่น้องสามารถที่จะrecommend ไปในตัวระบบ ที่พี่น้องสื่อสารออกไปได้นะครับ และมันจะทำให้เส้นทางของเม็ดเงินวิ่งเข้ามาหลายเส้นทางเป็น multiple stream นะครับ และนี่คือโมเดลอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้วิธีการสร้าง System ตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ มันเป็น Ecosystem ที่ หลายๆคนนะครับ ยังไม่ เข้าใจเข้าถึงกระบวนการตรงนี้นะครับ โมเดลเดียวกับ Uber นะครับ โมเดลเดียวกับ Airbnb นะครับ ที่เป็นตัว hub ในการที่จะเชื่อมต่อ ไปที่รถต่างๆนะครับ และก็โรงแรมต่างๆ ในการที่จะ เชื่อมต่อเป็นตัว Hub Base นะครับ กระบวนการนี้นะครับต้องทำความเข้าใจและต้องเซตองค์ความรู้ให้ได้ว่า พี่น้องจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ยังไง เซต1ยังไง เซต2ยังไง และเซต3ยังไง ในการที่จะไปสร้างตัวระบบในการที่จะ ทำธุรกิจในยุคหน้านะครับ และนี่ก็คือเกร็ดนะครับที่พี่น้องควรจะ หาความรู้นะครับ ที่สูงมากยิ่งขึ้น ในการยกระดับตัวตนของพี่น้องมากยิ่งขึ้นในการที่จะเข้าไปทำ เม็ดเงินออนไลน์นะครับ ภาวะเศรษฐกิจ ภาวะที่รุมเร้ามาจากหลายด้านนะครับ การ disrupt เทคโนโลยีต่างๆกำลังจะเกิดขึ้น รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้อง นำความรู้เข้าตัวด่วนนะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai AI นะครับพี่น้องก็จะเข้าใจกระบวนการมากยิ่งขึ้น แล้วก็set up ระบบกันว่าเทคโนโลยีที่มันจะสนับสนุนธุรกิจในการที่จะทำเงินหลักล้านเนี่ยทำยังไงไม่ยากครับครับ เข้ามาที่ไลน์พิทักษ์ใน AI นะครับครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ